สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนพบกับรายการหนูทดลองวันนี้
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนาเพราะว่าวันนี้บางเลยนะ
หนาเลยนะกูเนี่ยหนากูแต่งเฮียอะไรกูมาเนี่ยฮะโปรโมทไอ้สามร้อยเหรอ
เออกำลังฟิตฟิตเลย
แล้วกูจะหยิบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชินเสิร์ฟให้
เฮ้ยมึงไม่เปลี่ยนเลยแล้วเราก็กระโดดกระโดดไป
จับดิ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยจากชาวล็อกเป็นชาวจีน
มีชีน่ะมีชีน่ะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
โอเคไหมคะพี่บอล
ก็โอเคอะแต่เหมือนกูมาโปรโมทหัวหมูอะ อยู่ดีก็เป็นงานจริงเลยซะแล้ว
ไอ้บอลนี่มันชาว
ออกไม่ยาว
ได้
จีนมันใกล้ไชน่าทาวน์แล้ว
ดูตาฝาด
ก็ใช่ไงไชน่าทาวน์แล้วมึงจะไปดูไชน่าดอป่ะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับวันนี้นะครับหนูทดลองไส้กรอกสิบแบรนด์
มึงเอาสัตว์มึงเก็บไว้ก่อน โอเคครับวันนี้เรามีทั้งหมดสิบแบรนด์นะครับที่
สิบแบรนด์
ครับ
จะมา
อืมประชันกัน
อ่า test กันดีกว่า
ได้อันนี้เป็นธีมอะไรเนี่ยมีผักมีซอสด้วย
เป็นทีมเซเว่นฮะ
เซเว่นยุคเก่า
ยุคเก่า
อุ้ยมันหายไปนานมากเลย
มันจะมี shelf ของมันอยู่
ใช่
อืม
ผมเคยตอนไปใหม่มหาลัยไปซื้อไส้กรอกเนี่ยชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง
อ่า
เอาผักฟรีเนี่ยใส่ถุงมาจนแบบไอ้เหี้ยคือ
เออ
มึงเคยเห็นหม้อสุกี้ป่ะแดงๆอ่ะที่ต้องมีทุกห่อ
เออ เออ
กูมาเทรวมใส่หม้อมันละเต็มอ่ะกินกันสามคนอ่ะอิ่มไส้กรอกอันเดียว
อืม แล้ว
แล้วแม่งอร่อยเป็นแบบไม่รู้ดิ
ใช่มันอร่อย
มัน
จนเขาเอาออก
คือ
เนี่ยแหละหนึ่งในการที่เขาเขาเอาออกอ่ะน่าจะ
เออได้
ก็อาจจะจริง
ตรงนี้เพราะว่าผมก็เอาไปใส่มาม่าบ้าง
แจกกันดีกว่า
พวกนี้ด้วย
อะไร
มีใครอยู่ไหมอยากรู้
อ๋อ
แบรนด์แรกครับซีแพร
ซีแพร
อ่า
ซีแพรที่
ไส้กรอกแฟรงค์ฟิลค็อกเทล
อันนี้คือยังไม่สปอนนะสปอนเราจะปลดล็อกให้
เป๊ะเลย
ใช่ใช่
เราจะเปลี่ยน audio เสียงให้
ใช่ใช่ครับ
จากซีแพรเป็นอะไร
สิบโพ
โอ้โห
เขายังไม่ปลดล็อกไง
ยังไม่ปลดล็อก
สปอนยังไม่เต็ม
ยังยังยัง
เอายี่ห้อแรกมาเลยแล้วก็เราแจกซอสกันด้วยปกติคุณกินกับซอสอะไร
ซอสพริก
มะเขือเทศกับมายองเนส
ไอ้มัสแตดมัสแตดที่คุณกินไหม
ใช่ผมแบบสมัคร
มาตาด
ไม่ดีครับ
กินกินบ้าง
มาลองเย็ดคุณใส่ไหม
มัน
ใส่บ้าง
มันก็เติมเองมาคุยถอกอะไรก็ได้
มาขอบเฮ้ย
ไม่ใช่หรอ
ยี่ห้อแรก
เจพีก็ก็กล้องลงที่เธอเข้ากินยังไงมึงอยากต้องการให้กินยังไงวะ
ชิ้นหนึ่งเนาะ
ยังไงแล้วให้กูบีบอะไรตอนไหนเนี่ย
ก็ยกเสียบเสียบแล้วก็ยกขึ้นมาไง
อย่าเพิ่งบีบก่อนดีกว่า เราชิมแบบตัว texture ตัวเนื้อของมันกันดีกว่า
กินแบบเปล่าๆนะ
อาชิมเลย
อ่า
ใช่หนอ
โอ้
กรึบนะ
กรึบเลย
ตอกแปะกึบเหมือนพลาสติกยังไม่แกะ
เออ เออแบบ
ไม่มีน่ะ
ไม่มีหนาไม่มีหนา
<laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ตัดข้ามมันอ่ะ
กึบเลยอ่ะกึบหนังกรอบมาเลย
จริงผมจบโดยไม่ใส่ซอสได้เลยนะ
ใช่อร่อยมากอันนี้
อืม
อร่อยเลย
แต่ใส่ซอสพริกหน่อยก็ดี
ก็ดี
กลิ่นเป็นไงกลิ่น
กินดี
กลิ่นหอม
อืม
โอเค
ใครก็รีวิวก็รีวิวไปนะกูจะแดกจริงจัง
ขอซอสพริกหน่อยดิ
บอลเดี๋ยวมาเขาโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรอยู่ไปเยี่ยม เฮ้ย แล้วเราจะยังไงดีอ่ะมันก็คืออร่อยอ่ะ
เอาโดยรวมค่ามาตรฐานไปก่อนแล้วกันให้คะแนนไปเลย
หนังกรอบ รสชาติอ่ะบอกบรรยายรสชาติกัน
โอเค
มันมีความเค็ม
อืม
โอ้ยโทษโทษจริงเหรอ
ไม่จริง
เหี้ยตกใจเลยอะไรขนาดนั้น
<chuckles>
กัดหน้าหนังก่อนเลย โอ้โหหนังกรอบมาก
มัน มันพอดีใช่ไหมหมาย
อืม
พอดี
ถึงพอดีคนอ่ะ
พอดีคนเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าสปอนเข้าอ่ะการเดินทางการอยู่บ้านหิวหิวอ่ะ
อ่า อ่า
อยู่ด้วยกันสี่คนคือมันพอดีหมด
สะดวกสบาย
อืมใช่
หอมมันคือได้ผมรีวิวนะหนังกรอบรสชาติเนี่ยเค็มแบบกลมกล่อมนะไม่ได้เค็มโดดเค็ม
อืม
อืม
กลมกล่อมแล้วก็หอมมัน
อืม ใช่
อืม
หอมมันแบบพวกมันตัดอ่ะ
อ่าใช่หนังไส้กรอกนี่พูดมันดี
อืม
อืม
หอมมันหมู
กรอบกรอบกรึบกรึบเลย
หมูผสมไก่
ถือว่าโอเค work
อืม
รสชาติดีเลย
โอเคอ่ะ
โอเคมันต้องกินอันต่อไปเลยเพื่อจะเปรียบเทียบ
โอ้ดีว่ะ เออ
ต่อไป
หยิบอะไรมาได้
เบทาโก
ดีไม่รีวิวฟุตลองนะ
<chuckles>
จานนี้เอาไม่อยู่แน่
ไอ้เหี้ยผมไม่อยากดูเพื่อน ลอกมาเลยแบบไม่จิ้ม
ว่ากึ๊บนี้น่าจะน้อยกว่า
อืม
กึ๊บนี้น้อยกว่า
ไม่ได้แบบเน้นความกรอบ
เพราะไม่ใช่ค็อกเทลปะ
เพราะไม่ไม่ไม่น่าใช่แบบแฟรงก์เฟิร์ตที่แบบเขาขายคำว่าหนังกรอบอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แฟรงก์เฟิร์ตคือคือความหนังกรอบเหรอ
คิดว่า อืมคิดว่าอย่างนั้น
ว่าสับมันเยอะนะเอาจริงอ่ะของไส้กรอกอ่ะ
นี่ลมควัน
อืมกลิ่นลมควันมาเลย
ใช่กลิ่นควันมาเลยอะ
ใช่
อืม
ใครสูบบุหรี่ในข้างในอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยไส้กรอก
ไม่ใช่ กลิ่นกลิวไง
แต่หอมมากนะ
กลิ่นความไหม้ไหม้นิดหน่อย
รสชาติจัดน้อยกว่าเมื่อกี้
ไม่ค่อยเค็มมากเท่าเมื่อกี้
ไม่ค่อยเค็มมากเมื่อกี้และกลิ่นเนี่ยที่มาเนี่ยเป็นกลิ่นควันดมควันมาเลย
อืม
อืม
หนังไม่กรอบเท่า รสจัดน้อยกว่าแต่กลิ่นแรงกว่าสี
สีมีความออกส้มกว่าเพราะว่าอันแรกมันจะออกแดงหน่อย
อ่อนกว่า
เข้มกว่า
แดงๆเข้ม
ใช่
ไม่ชอบกลิ่นลมควัน อันเมื่อกี้ดีกว่า
อืม
แล้วก็ชอบรสชาติแบบเค็ม จัดจ้านหน่อยก็เมื่อกี้เค็มกว่า
อยากได้แตกต่างก็มารสนี้
ๆอืม
อันนี้โดยรวมอะโดยรวมรสชาติจืดกว่าแต่ว่ากลิ่นลมควันหอมกว่า
นะจะกินน่ากินได้เยอะกว่า
เพราะเขาซองซองเยอะเออ
อืมยาปื๊ด
อืม
มีโอกาสที่ผมใส่ซอสมากกว่าอันเมื่อกี้
อ่า อ่าใช่ครับ
เออถูกถูก
อืม
อืม
ต่อไปเป็น บี เค พี ครับ
ห่อก่อน
จิ้มเลย
อันนี้นะครับ บี เค พี อ่ะจิ้มเลย
บีเคพี
เป็นไส้กรอกแฟรงก์ไก่ลมควันหนังกรอบเนื้อบอก
โอ้ยอ่ะดูกรอบจริงไหมเดี๋ยวเทียบอันแรกเลยนะ
อืมพอๆกันเลย เฮ้ยกรอบจริง
อันกรอบไป
ไอ้เหี้ยเคี้ยวฟัน
ฟันแตกเลยอะ
เหมือนของอันแรกจะกรอบกว่า
หรอ
กรอบแบบกรึบ
สีกูรู้สึก
กรอบน้อยกว่า
กูไม่รู้พวกมึงรู้สึกเหมือนกูนะทำไมกูรู้สึกได้กลิ่นปลาแมคเคอเรลอะ กลิ่นแบบพวก
อ่ากินปลาปลาใช่ไหม
ปลากระป๋องปลาปลากระป๋อง
พอไปทางนั้นได้อยู่แต่ว่ากูชอบกินแบบนี้นะกลิ่นมันออกเนื้อหมูแบบสแปมกระป๋องอะ
มันนะ
เออเป็นเนื้อกระป๋อง
เออ
พวกแฮมกระป๋องพวกอะไร
ใช่ใช่
กลิ่นออกแฮม
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้นะครับรสชาติก็ความเค็มนะไส้กรอกส่วนมากมันรสเบสมันคือเค็มแหละครับ
ใช่
มันจะไม่หวานแล้วความเค็มเนี่ยเท่ากับเมื่อกี้ผมว่านะ
เบทาโก
ผมให้เท่ากับเบทาโก
เท่ากันไม่ไม่ได้เค็มเท่าอันแรก
ใช่ใช่เลย
แต่ต่างกันที่กลิ่นกลิ่นของเบทาโกเนี่ยเป็นกลิ่นลมควันกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นเหมือนอารมณ์แบบ
กลิ่นกูชอบกลิ่นนี้นะ อืม เนื้อเนื้อแบบกระป๋องอ่ะ
กระป๋องเออเนื้อกระป๋องแฮมกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งที่เขาก็บอกว่าลมควันเหมือนกันแต่กลิ่นคนละแบบ
อืมใช่
สงสัยลมคนละควัน
อันก็ดี
ใช่ความกรอบก็พอๆกับเบทาโกนะกูว่า
ใช่
อืม
ยังกรอบสู้แฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้แฟรงก์เฟิร์ตนี่
ใช่ครับ
อ่าอันแรกเปรี้ยว
เปี้ยเลย
อืม
จริง
ต่อไป
ซุปเปอร์เชฟ
ซุปเปอร์เจ็บ
ซุปเปอร์เชฟไส้กรอกหนังกรอบ
เคยฟังเพลงนะของซูเปอร์เชฟอะ
ยังไงฟังดิ
ในโฆษณาเมื่อก่อนตอนเด็ก
ยังไง
กี่พักกี่พักก็ชอบซูเปอร์เชฟวันหอมหอมมันมันไส้กรอกเดียวกันแล้วกินได้ทุกวันไส้กรอก
กินได้ทั้งวัน
ไส้กรอกเหลือเฟือ
เหลือเฟือเอาเชื่อไหมเอ้าแล้วหม่ำจกมกล่ะเหลือมาแต่เหลือเฟือเหรอ
เชื่อไหม
ไม่ใช่เหลือเฟือนั้น
ไอเว็บให้กูเนี่ยไส้แตกแล้วไอ้เหี้ยจากไส้กรอกเป็นไส้แตก
กรอบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคำพ้องเหี้ยนี่
กรอบไงกรอบไง
ซูเปอร์เชฟซูเปอร์เชฟซูเปอร์เชฟอันไม่ใหญ่ไม่โต
โต
อร่อยถูกลานามัย
กันไหม
ใครๆก็ชอบซุปเปอร์เชฟ
ใครๆก็ชอบซุปเปอร์เชฟ
กลิ่นคล้ายแฟรงก์เฟิร์ตนะ แต่รสชาติ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
กรึบว่ะ
อืม
ถึงกรึบเลยว่ะ
อร่อยนะ
อันนี้มันกรอบนุ่มกรอบแบบไม่ไม่ปึกเท่าของอันแรกซีพีอ่ะ
อืม
มันจะมีความแบบนุ่มๆเบาๆอ่ะ
เค็มเค็ม
กรอบเบาๆอืม
เค็มหวานหวาน
เนื้อข้างในก็ไม่ได้ไม่แน่นเท่า
ไม่ไม่เค็มอย่างเดียวละ
เหมือนแฮมกระป๋อง
อืม
ร่วนๆ
แล้วเรื่อง
อืมแต่ถ้าคนชอบที่เนื้อแบบร่วนๆแบบเบาๆก็อันนี้ก็อร่อย
ความรู้สึกกูคือเลี่ยน
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยบ่อยๆเลี่ยน
ถ้าจิ้มซอสดี
ดีต้องมีเปรี้ยวมารวม
อืม
หรือไม่ถ้าเกิดไม่มีซอสอยากกินเปรี้ยวก็ปล่อยไว้ให้บูด
อืมใช่บูด
มา
เป็นไส้กรอกแหนมแบบ
เปรี้ยวใส่พริกด้วยไหมล่ะไอ้สัส
<laughs>
อ่ะถ้าเปรียบเทียบรสชาตินะผมว่ากลิ่นคล้ายแฟรงก์เฟิร์ตรสชาติหวานเค็ม
ใช่หวานเค็ม
รสเนื้อสัมผัสอะเนื้อสัมผัสมีความ
เนื้อสัมผัสเอาเอาเอาด้านผิวก่อนนะผิวมันมีความยวบไปแล้วค่อยเปี๊ยะ
เบาๆ อืม
มันไม่ได้แบบแฟรงก์เฟิร์ตที่เปี๊ยะเลยมันจะยวบไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเปี๊ยะ
อืม
เพราะอย่างแฟรงก์เฟิร์ตมันแบบมันเหมือนมันรอระเบิดอยู่อะแค่กัดเข้าไปปุ๊บ
เนื้อ
บ้าเลย
ส่วนเนื้อข้างในก็จะร่วนๆอ่ะ
แฮมแฮมกระป๋อง
อืมต่อไป easy easy
Easy Taste
Easy Taste ไส้กรอกชีสสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเริ่มมีชีสเข้ามาแล้วนะครับ
นี่ easy taste easy taste ใช่ปะ
เดี๋ยวลองดู
มึงมึงหยิบน้อยหน่อยไอ้จินมันอ่านหนังสือไม่ออก
ไส้กรอนอกชีส
ไส้กรอนมาเลยอี
ไอ้จินมึงอ่านเถอะไอ้เหี้ยบอลก็ดูไม่รอดเหมือนกัน
นี่ซอไอไส้กออกอ
ไส้กรอน
โอ้โหไอ้เหี้ย
อกชีส
ชิบหายคือมุกอะไรดีหรือว่า
โซกโซกดอก โซกดอก
ไส้กรอน
Easy Taste
Easy set
เอ
เอออย่างเงี้ยจบแล้ว
อไอ้เหี้ย ผิดอยู่ดี
ไม่ใช่หรอ
มึงจะบีบชีสออกมากันก่อนไหมถ้ามึงมีกลิ่นชีสอ่ะ
มีกลิ่นชีสแล้วก็มีความ
มีความลมควันอ่ะ
มีความลมควัน
อือหือ
อืม
ขอลองดูแรงตึงผิวกัน
อืมแต่กรอบกรึบเลย
ไอ้ความสัมผัสกรอบดีมากเลยอ่ะ
ไม่กล้ากินเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีมาก
กรอบกรึบเลยเป๊ะเป๊ะเลย
เฮ้ย
ผมชอบความรู้สึกกรอบแบบนี้มากเลย
feeling เหมือนเป็นแบบสั่งสเต็กแล้วมีไส้กรอกอยู่ข้างๆแล้วอะไม่ใช่แบบเหมือนแบบ
แล้วกรอบอืมอืมอืม
ใช่ใช่
ร้านสะดวกซื้อแล้วอะ
เป็นไส้กรอกแบบเยอรมันอะไรแบบ
มันดีนะเนื้อสัมผัสมันดีแล้วความกรอบมันเยี่ยมเลยอ่ะผัดมันดีมาก
ไอ้เติ้ลไม่เชื่อกินสักอีกเจ็ดอัน
แมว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  อิ่มละ
ไม่ไหวหนา
สำหรับผมนะกลิ่นชีสกับกลิ่นลมควันนะครับเนื้อตึงโอเคเปี้ยกำลังดี
อืม
แต่ยังไม่มีใครสู้แฟรงก์เฟิร์ตได้
อ่าถ้าแป้งเปิดความแรงความแรงเปรี้ยแบบใช่
แรงไอ้เปี้ยเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ผมชอบอันนี้มาก
ส่วนเนื้อข้างในเนี่ยผมว่ามันแน่นร่วนเข้าใจปะคำว่าแน่นร่วนคือแบบมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน
อืมอืม
มันเป็นเหมือนหมูสับอะไรอย่างนั้นอะความหมูสับใช่ซึ่งมันแบบผมว่ามันดี
แต่มันก็มีความแน่นอยู่
อืม
ตรงนี้มันดีมากซึ่งมันเป็นจุดจุดที่มันดีของการ
อืม
การที่เกิดเป็นไส้กรอก
อืม
อืม
มันจะมี texture ของมันตรงนี้เราโดนมันตรงนี้เราโดนเอ็นความกรึบความกรอบความเนื้อ
อืม
อืม
หมูความสู้ฟันผนวกกับกลิ่นที่มันที่มันเข้า
กินอันเดียวกันปะวะ
เฮ้ยกูขอกินอีกรอบนึง
มาเนี่ย
เอาไหมกัน
ไอ้เชี่ยมันพูดแล้วอร่อยว่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยพูดพูดเรื่อย
ยี่ห้อต่อไป
บูชเชอร์ไส้กรอกชีสกลิ่นทัฟเฟิล
โอ้โห มีทั้งทัฟเฟิลมีทั้งชีส
อันนี้น่าจะหอมปะ
ๆโอ้โหต้องดูแล้วว่าหอมชีสหรือทัฟเฟิลกัน
อุ้ยทัฟเฟิลก็ได้กลิ่นชัด
นำมาเลยใช่ไหม
ได้กลิ่นชัด
ไม่ค่อยมีใครกบทัฟเฟิลได้ อ่ะกึบกึบไหม มองข้างเหมือนมึงกินกุนเชียงเหมือนกันนะ
โอ้โห
หอมทัฟเฟิลมาก
พอกัดกับทัฟเฟิลชวกมา
เออ
ทัฟเฟิลตีจมูกขึ้นมา
โอ้โหอันนี้อร่อยมาก
ทัฟเฟิล
แต่กูชอบความกรอบของอันเมื่อกี้นี้แต่อันเนี้ยกลิ่นหอมมากดีมาก
ครับ
ทัฟเฟิลเข้ากับชีสรสชาติเค็มกลมกล่อมใช่แล้วเนื้อร่วนแบบที่บอกอะเนื้อร่วนที่ไม่ได้ร่วนไป
รสชาติเนื้อดีมาก
ชิ้นเดียวกัน
ชิ้นเดียวกันมีความ
ใช่ไหม
อืม
texture ของมันของอะไร
ไปโดนตรงไหนอะไรก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งไป
ใช่
ด้วยกลิ่นทัฟเฟิลที่มันโดนใจและชีสที่มันเย้ายวนอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งโอเค
ชินไม่ต้องพยายาม
โคตรเบียวอ่ะ โคตรเบียวเลย
แล้วไอ้เติ้ลพูดเมื่อกี้นี้
โอ้ยเหี้ยแม่งพูดยาวกูอีกไอ้สัตว์แม่งเวอร์กูอีก
ไม่นี่มันพูดพูดจริง จนเราต้องกินว่าเออใช่ป่าวะแต่มึงอะเบียวเลยอ่ะ
อืม เออ
ถือความตึงก็พอๆกันนะผมว่ากับเมื่อกี้
จริง
พอๆกันคือต่างกันน้อยมากมันเป็นตึงแบบไม่ใช่เวตึงยวบเข้าไปแล้วค่อยเปี้ยมันเป็นเวกัดแล้วเปี้ยเลยแต่ไม่ได้ระเบิดแบบแฟรงก์เฟิร์ตกินทัฟเฟิลกับชีสนี่เข้ากันมากๆรสชาติเค็มกลมกล่อมหอมทัฟเฟิลหอมอร่อยและ texture ข้างในในตัวเนื้อของมันดูนะครับทุกคนดู ทุกคนดูที่ตัวตัว texture
ไอ้เติ้ลพูดไม่โดนไม่มีใคร
ไม่โดน
มันไม่ได้ที่จะ
หรอก
อืมอืม
ใช่ใช่
บดละเอียดไปเลยเป็นเนื้อเดียวกันหมด
อืมอืม
มีความเป็นชั้นๆ
มันมี texture แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเอ็นหรือมันหรืออะไรพวกนั้นมันมีหมดนะครับ
อืมอืมอืมใช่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 
จริง
กินคู่กับซอสก็อร่อยใ
จริง
ใช่
ช่ไหมครับคุณชินอ่ะคุณชินว่าไงอันนี้
ใช่ใช่ เหมือนกันครับ
โคตรเบียวอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเบียว
อ๋อ
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเป็นแคน
ผมว่าอันเนี้ย
เป็นเปื่อยเป็นแคน
เหมาะที่จะวางเคียงคู่กับ pork chop เหมาะที่จะวางเคียงคู่กับสเต็ก
อืม อืม
และกินคู่กับมันบด
ใช่ผมผมว่าวางคู่กับโทมาฮอคนี่
จริง
อย่าพยายาม
โอเคเลย
โคตรโคตรแบบ
ชิน
พยายามจะเอาใช้ทำทำฮอก
อย่าพยายามที่จะใช้ชาติ
ไม่รู้จักนะทำฮอกจริงอะไป
ไส้อั่ว
ไม่
หมูยอมึงอะอย่างนั้นไป
วางคู่กับไส้อั่วแล้วหมูยอพูดถ้าเกิดมีจิ้มแบบพริกซอสพริกเนี่ยโอเคเลยอะแล้วใส่แบบพริกขี้หนูสวนอะลงไปในไส้กรอกแล้วกินอร่อยนะคุณ
เบียว
โคตรเบียว
เบียวมากเบียวมากเลย
แบบแบบ จำเราพูดอยาก
ไอ้ตรงนี้คือเบียวจัดเลย
อยากจะเป็นเลยตรงไอ้ไอ้ตรงพริกอะ
ต่อไปมึงรันเลยเพื่อน
ได้มันเหมือนไส้กรอกข้างสเต็กป่ะชิน
ใช่ แบรนด์ต่อไปเลย
ได้ต่อไปเลย
ต่อไป
ต่อไป
ซีเพ ไส้กรอก เวียนเนอร์
เวียนเนอร์
พริกสด
เวียนเนอร์พริกสด
อันนี้ป่ะ
ซอสเราจะกินไส้กรอกทั้งหมดสิบชิ้น
โอ้โห
อย่างต่ำ
อันนี้ผมอยากให้คุณลองสัมผัส texture ก่อนเลย
อ่ะ
อ่าลองลองลองอ่ะ
แตกต่างกับที่เคยมาโอ้โหแล้วกลิ่นก็แตกต่างทุกอย่างแตกต่าง
พอมันเป็นเวียนเนอร์อ่ะมันมีความหอมไก่ครับ
ศัพท์คำว่าเวียนเนอร์มันคืออะไรผมรู้จักแต่เวียดนามอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องโปรดิวเซอร์บอกมาว่าเวียนเนอร์คือไส้กรอกที่ไร้แป้ง
มันคือเวียนเนอร์ไง ลองอ่านดิมันเป็นไส้กรอกไก่ป่ะเพราะผมได้กินไก่ย่างเลย
แต่ยี่ห้อเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องพริก
ตรงแป้ง
<laughs> เมื่อ
อ๋อมันติดมันติดมันยาวเกินไป
คือ
นั่งไงวะ
ถ้าเพื่อนติดคุกอ่ะเวลามึงเอาข้าวไว้ให้ในในแบบที่เป็นตารางมึงจะให้ยังไง
นี่นั่งไง
มันติด
ตารางมันตั้งตั้งเนี้ย
แม่งจะเมืองเลยนะจริงๆแม่งเยี่ยมใครฮะไอ้เหี้ยข้าวแม่งหกแม่งหน้าหน้าประตูอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาสมมติประตูแค่เนี้ย
อืม
โซฟายาวเงี้ย
เออ
เออ
มันก็คงผ่าปูนป่ะ
ทุบโซฟาหั่น
ทุบ
ทุกตัวบา
ครึ่ง แล้วอย่ามาลาเทคที่หลัง
ตัดเถอะมีใครตัดให้มึงไหม
เฮ้ยนี่ไงอ๋อเขาต้องตัด
เออเออไอ้เหี้ย
เออต้องตัดตัดชิ้นตัดชิ้นตัด
จบ
ตัด
เออเอาไปกิน
เออเอามากินเอามากินเพราะมึงตัดเป็นชิ้นเล็กแล้วอะเข้าใจป่ะมันก็สามารถกินได้ไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เยี่ยแล้วไม่ได้เตือนตั้งแต่ตัด
มึงไม่บอกแต่แรกไงมันก็เลยไม่รู้อ๋อติดอีกไม่โอ้ เป็นใครวะเพื่อน
เลิก
ไอ้มาหาเวนเนอร์อยู่
เฮ้ยทำไมพิมพ์เลิกคบเพื่อนโง่ทำไงอ่ะ
ก็เลยลืมลบ คือเขาบอกว่าเวียนเนอร์เนี่ยก็คือออสเตรียแฟรงก์เฟิร์ตคือเยอรมันอ่าก็
เออ
เป็นสูตรเมืองของออสเตรีย
คือ
อืม
ใช่
ก็คือเมืองเวนเนอร์
แต่ แต่กินได้แล้วเนี่ย
เวียนเนอร์เวียนนา <laughs> โอ้วันนี้พริกแบบ
แบบไม่มีสู้ฟันเป็น
ดี
อืม
นุ่มไปเลยนะครับ
อืม
รสชาติเนี่ยจะเค็มจัดกว่ามีรสเผ็ดรสเค็มกลิ่นเนี่ยคือกลิ่นอารมณ์คล้ายๆแบบไก่ย่างหรืออะไรพวกนั้นเลยนะครับไก่แบบ
อืม
spicy นะครับผม แล้วก็แรงตึงผิวของเนื้อนี่ก็ไม่ได้สู้ฟันอะไรขนาดนั้นส่วน texture ด้านในเนี่ย มันก็จะเป็น texture แบบละเอียดไม่ได้มี texture เป็นแบบบดปนไปเลย
อืม
แทบจะ
ไม่รู้
มีความ
แทบจะเนื้อเดียวกัน
มันมีความเค็มน้อยมีความนุ่มนุ่มมากๆทีนี้
ใช่ แต่มีพริกมาแล้วอ่ะอันเนี้ย
มีพริกโอ้วันนี้ใครชอบแบบมีความเผ็ดหน่อยๆมาแล้ว
มีพริกมี chicken ผสมอยู่
อ่าพริกพริกหมูนะ
แบหมี
ไอ้นี่เรียนภาษาอังกฤษ
นี่เก่ง
ต่อไป
มา
พี ซี ไส้กรอกมินิฮอทดอก
ถูกต้อง
เฮ้ยอยู่ไหนน้องโนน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 
พี ซี อิ่มคุ้มไส้กรอกมินิฮอทดอกชีส อร่อยเต็มชีส
มึงพูดไม่รู้เรื่องอ่ะคนเดียวเลย
ฮะ
มึงไอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรนี่
คนเดียวเลยอ่ะ รู้เรื่องว่ะ
ผมไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เสียงแอคโคเขาหรือเปล่า
เอาเหรอ
ใช่ใช่เสียงโอ้โหสี่แท่งฟรีหนึ่ง
มุมมันนะ
แท่ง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 
เอ้ย
เออหนึ่ง
เอ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่แท่งฟรีหนึ่งแท่งไง
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ไปลอง
เอ้ยทุกอันเฉลี่ยเป็นสี่เหรอวะ
เออน่าจะใช่
นะ
อันสุดท้ายนี่บาเยิร์นมิวนิกกูเมาไส้กรอกแล้วกูเริ่ม
มึนแล้ว
กูเริ่มอิ่มแล้วเหมือนกัน
แย่แล้ว
เกิดมาเพิ่งเคยกินไส้กรอกเยอะขนาดนี้
มันกินเป็นอาหารหลักเลยนะ
เหมือนเหมือนแวะทุกปั๊มอ่ะเหมือนแวะทุกปั๊มแล้วกูซื้อหมดเอาแล้วนะ
อ่ะชิมเลยชิมเลย
อืมอันนี้ชีสด้วยความนัวๆก็อร่อยมีความเค็มแบบเค็มน้อยๆเค็มเบาๆ
มีชีส
อืม
เนื้อนุ่มหนังไม่กรอบมาก
texture ข้างในเนี่ยมันก็เป็นแบบไม่ได้ texture เนอะเป็นนัว
เออใช่มันนัวๆแล้วก็
แต่มีแท่งชีสตรงกลางให้เขาดูนึง
ไม่ได้มีความเป็น layer ชั้นแบบอย่างที่ผ่านๆมานะ
ให้เขาดูมันมีแท่งชีสนะ
ไม่ไม่มันไม่รูเดียวกัน
<laughs> มึงคิดว่าเป็นรูยาวใช่ไหมคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันพยายามดูด
คิด ตอนเด็กคิดงั้นเหรอ
เออ
ไม่ไม่ใช่แม่งมาแบบชีสอย่างนี้แล้วหยุดแค่เนี้ยแล้วตรงนี้ไม่มีชีสละแล้วก็ข้ามไปมีชีส
ชิ้น
แต่ถ้าขอบพิซซ่าคือเดียวกัน
อ่าใช่
โอ้โหหมักมึง
ถึงว่ามันไม่อิ่มสักทีแม่งกินกินทีละคำ
มึงอันนี้คืออิ่มหรือกินกินช้ายังไม่อิ่มใช่ไหม
เขาเสิร์ฟมาให้สองอัน
อ๋อเบิ้ลอย่างสองเหรอ
เออ
เหลืออีกสองแบรนด์สุดท้ายนะครับอันแรกบาเยิร์นนะฮะวินเนอร์
มึนแล้วครับ
อาราบิกิ
อาราบิกิ
อาราบิกิ เจแปนคุณภาพโอ้โหเจแปนคุณภาพ
ทำเสียงด้วยทำเสียงด้วยเอลบิกี
เวนเนอร์อาราบิกิ
เออให้เสียงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
เวนเนอร์อาราบิกิ
แต่เวียนเวียนเนอร์เป็นของออสเตรีย
เออ เออ
โอ้ย ไอ้เหี้ยอันนี้คือแบบแบรนด์แรกนะที่แบบเล็กสั้นเรียวแหลมหลังเร็วไร้ลีลาขนาดนี้
นี่
อืมกินกึ๊บเลยนะ
โอ้โห
ควันควัน
เปี้ย
อือหือ โอ้ยโห
โอ้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
texture ก็เป็นแยกๆนะ
กรึบ
texture แยกๆผมว่าชอบ texture แยกๆนะไม่ชอบให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
ไม่ใช่กรอกที่แบบที่มาที่ไปจริงๆนะสมัยก่อนมันคือไส้ปะ
เอาไส้ไปไส้
แล้วข้างในกรอกเลยอะไร
เนื้อ
ก็กรอบไง
อ๋อไส้
ข้างนอกเป็นไส้ข้างในเป็นกรอบ
รวมกันเป็นไส้กรอก
ไส้กรอกไม่น่าโง่เลยกูเนี่ย
เฮ้ยยังเหลืออีกแบรนด์หนึ่งทุกคน
โอ้ โห
ยังเหลืออีกแบรนด์หนึ่งสุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายจริงๆดิ
เฮ้ยพักสักครู่ไหม
ฮะปกติ
เราไม่ได้กินกันทุก
ไม่ได้กินกันทุกวัน
อย่าให้มันเต้นบ่อยแก้วมันอยู่
วัน
เรา
ตรงนั้น
ถ้าเกิดมึงไม่ได้แบบถ้ามึงไม่ได้เป็นแบบทำหน้าที่เป็น
กูอิ่มแล้ว
แบบยูทูบเบอร์อะไรแบบเนี้ย
อืม
มึง สมมติมีเพลงขึ้นมามึงจะเต้นปะวะ
ก็คงนิ่งๆ
กูว่าแอบนิ่มๆหน่อยว่าเพื่อนเต้นไหม
เพื่ออะไรบอลบอล บอล
จะได้ไปตักไง
อ๋อ
อ๋อจะได้จิ้มเหรอ
ขนลุกเลยอะเชื่อไหม
คนก็ยังลุกอยู่ดีอยู่ในนี่หนึ่ง
อ่าเออมึงมึงเอาไปหนึ่ง
ฝันร้าย ฝันว่าโดนไส้กรอกทับตัวตาย มาลองไส้กรอกเวียนนาแบบไม่พริกสดนะ
เออ
อันไหนวะบอล ไส้กรอกเต็มถ้วยดีอะไรคือเวียนเวียนอันนี้
เนี่ยเนี่ย เฮ้ย
ยังไม่ออกว่ะ
ไอ้เหี้ย
ลำ ไอ้เหี้ยของขึ้นรูปหูสิ
เหี้ยเมาจริงว่ะเมาจนหาวหมดเพราะเรา
ไม่ได้
ไม่ได้กินกันทุกวันเราไม่ได้กินกันทุกวัน
ที่กู
ถ้ามึงถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่ใช่ยูทูบเบอร์อ่ะมึงทำขี้ขู่ป่าวะ
อืม
เพื่อนทำไหมล่ะ
ทำ
กูเออตามพวกมึงไอ้เหี้ย
อาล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 า
ลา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 
ไอ้ ขาขาก็ดิ่งอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม
ลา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 เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ข้างบนไม่ได้แต่ขาข้างล่างก็ดิ่งนะ
ไอ้เติ้ลถ้ามึงไม่ใช่ยูทูบเบอร์มึงจะเต้นอย่างนี้ป่าวะ
เคยมีกูจะเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟังแล้วมึงจะรู้ว่า กูไอ้แป๊บไอ้ก้อยเคยทำงานอยู่ที่วิลเลจตอนนั้นไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เป็นครีเอทีฟ
เออ ไอ้ก้อยไอ้ก้อย อืม เออ จริงจังเลย
มายืนรอรถเมล์กัน
อืม
ข้างทางเพื่อนกูแม่งขับรถผ่าน
อืม
ตอนแม่งโทรมาไอ้เติ้ลยืนเต้นทำเหี้ยอะไรอะ กูไอ้แป๊บไอ้ก้อยเต้นเหี้ยเป็นไงรสชาติใครก็ได้รีวิวทีวะอันเนี้ยได้เสร็จ
เออพิมพ์พิมพ์
รสชาติอ่ะก็ไส้กรอก basic
เหมือนเวียนเนอร์อันที่มีพริกแต่ว่าอันนี้ไม่เผ็ด
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
ถ้าให้เลือกกินอีกครั้งหนึ่งอีกคำหนึ่งจะเลือกอะไรกันคะ
ถ้าเลือกอันนึงเลือกถ้าเลือกได้จะอยากกินอันนี้ทัฟเฟิล
ครับเบิล
ผมแฟรงก์เฟิร์ตค็อกเทลวันแรกใช่เพราะเมื่อกี้ผมเน้นไปแล้วผมเริ่มแบบ
ผมชอบไอ้
กลิ่น
เริ่มเลี่ยนละ
ญี่ปุ่นอ่ะ
เริ่มแรงเกินไป
เริ่มเลี่ยนละ
ชอบไอ้สไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเนี่ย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 
แล้วนั้นก็ดี
อันนี้อันนี้
แต่ผมชอบทัฟเฟิลนี้
ทัฟเฟิลก็กินได้แต่ว่ามันกินได้ไม่เยอะมันรู้สึกฝาดฝาด
ก็ไม่ได้กินทุกวัน
อืมเพราะผมไม่ค่อยชอบเผ็ดแต่อร่อยดีอร่อยกินได้ทุกอย่างเพราะว่าเอาจริงอ่ะ พวกเราอ่ะไม่ได้กินกันทุกวันเราไม่ได้กินกันทุกวัน เอ๊ะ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  อ่ เนี่ยลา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 
ไอ้ยังแม่งเมาอ่ะ แม่งเมาไส้กรอกอ่ะ
อิ่มโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับไส้กรอกวันนี้นะครับสิบแบบสิบอย่างหลายยี่ห้อนะครับ
แล้วเจอกัน
จบกันไปนะครับ
เจอกันนะครับ
ไว้เจอกันนะครับอยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเยอะๆเยอะๆครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ